กล่าวสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาเล่นเกมใหม่ครับผมในค่ายของ PG ครับผม Totem Wonder ครับผมจัดไปครับวันนี้ทุนประมาณ 1,300 นะทุกคนเราแตกเกมโปเกมอนมานะ <laughs> ใครอยากรู้โปเกมอนเกมแตกยังไงก็ไปดูเลยคลิปก่อนนะ โปเกมอนไม่แตกดีจัดครับผมโทเทมเกมนี้ bet ขั้นต่ำ4 บาททุกคนโอ้โหแพงอยู่นะแพงอยู่นะสูงสุด 4,000 ทุกคน จัดไปครับ bet 4 บาทกันเลยทีเดียวแล้วกันนะไม่รู้เกมนี้มันเป็นยังไงนะผมก็ยังไม่เคยเล่นนะไปดูกันเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงครับ มีคูณ3อยู่ซ้ายมือคูณ1อยู่ขวามือนะไม่รู้ว่ามันคูณยังไงนะต้องรอดูตอนมันจ่าย อ๋อมันจะมาคูณกัน2คูณ1ก็ได้2นะ โอเคแล้วมันก็จะจ่ายตามตัวด้านในนะไม่รู้ตัวไหนแพงสุดนะ2 3 6ใช่ไหมอ๋อ นี่คูณอย่างนี้นี่มันไม่ได้บวกกันนะแต่มันคูณกันจริงๆนะทุกคน อ่ะ2 1 2ฮะ <laughs> เหมือนได้ทบทวนแบบสูตรคูณเลยนะเนี่ย1โอ้โห ตัวกลางตัวกลางมันจะแบบมีทั้งวายทั้งตัวอื่นๆด้วยนะไม่รู้ตัวไหนแพงสุดสงสัยตัวนกนี่น่าจะแพงสุดแล้วนะผมดูจากทรงนะ <laughs> 3 1ฮะ3 1 3อ่ะดิอี3 5 15เลยนะโอ้โห15เลยนะเมื่อกี้ ไหนลองปรับเบ็ดกันหน่อยแล้วกันน้องเผื่อมันจ่ายแพงนิดนึง โอ้โหมีเบ็ด10 บาทไหมล่ะเนี่ย โอ้โหไป พุ่งไปเบ็ด12เลยเช็ดเคแม่งหน้าต่างเหมือนเกมเก่าเลยทุกคน หน้าต่างเหมือนเกมเก่าเลยนะผมไม่รู้ว่ามันเกมเก่าหรือเกมใหม่นะ หน้าต่างมันเกมเก่าชัดๆเลยครับผม ไปครับ ไปเบ็ด8 บาทกันยาวๆเลยครับผม กดเทอร์โบดีกว่าทุกคนมันช้านะทุกคน ผมไม่ชอบความไวนะโอ้ย5คูณ5นะเมื่อกี้5 5 25เลยนะ2 1 2อีกแล้วอ๋อ มันสูงสุดเท่าไหร่เนี่ยคูณ25แล้วมั้ง5คูณ5แล้ว เอ้ยอ๋อมันมีวายด้วยทุกคนนะมันมีวายขวามันก็จะขึ้นวายมาให้อ๋อ ถ้ามันวายสองฝั่งอ่ะ โอ้โห โอ้โหแตกเลยนะถ้าวายสองฝั่งอ่ะ นี่ไงวายขึ้นมาอีกครับสีเขียวครับผมสวย วายมาอีกครับผมได้อะไร สีม่วงใช่ปะสีม่วงปะพอดีผมแยกแยะสีไม่ค่อยออกเนาะ <laughs> เกมนี้เป็นเกมใหม่ในค่ายของ PG นะผมใครอยากลองเล่นก็ แอดเข้ามาได้เลยผมไลน์แอดผมอยู่ข้างบนหัวนี่เลยนี่กระพริบกระพริบอยู่นะ ใครที่อยากสมัครด้วยตนเองก็คลิกลิงก์สมัครบนโพสต์ได้เลยนะผมวางไว้ให้แล้วนะ จัดไปครับวายขึ้นมาอีกแล้วไม่จ่ายครับผมโอ้โหเสียดาย ขอวายสองฝั่งเลยได้ไหม ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยได้ปะ ขออนุญาตกดรัวเลยนะ อุ้ยนกจ่ายว่ะนกแพงไหมเนี่ยอู้นกว่าแล้วนกน่าจะแพงครับผม96 บาท ถ้าไม่คูณ25นะหวานหมูเลยครับอุ้ยนี่วายสองฝั่ง หวานเจี๊ยบ ฟีเจอร์วายคู่ได้อะไรครับ อ๋อสุ่มคูณให้เหรอ ได้อะไรได้อะไร3คูณ1โอ้โห3 1 3อ๋อฟีเจอร์วายคู่มันจะแบบสุ่มคูณมาให้อีกทีหนึ่งนะทุกคน เข้าใจฮะ ทำไมไม่คูณ5คูณ5มาให้ผมอะ <laughs> 5คูณ5นี่รู้เรื่องเลยนะ วายขึ้นครับนี่ไงสวยงามครับ ลุงหนวดจ่ายไปก่อนนะ <laughs> เมื่อกี้ มีตัวอะไรบ้างไม่รู้แต่ตัวนกแพงสุดนะผมว่านะ ไปไปไปขอฟีเจอร์วายคู่อีกไป รัวๆเลย เอ้ยวายฝั่งเดียวครับไม่จ่ายด้วย <laughs> วายฝั่งเดียวครับจ่ายอยู่นิดนึง4 บาท <laughs> วายคู่วายคู่ฟีเจอร์วายคู่วายคู่โอ้โห339คูณตั้ง9นะจ่าย4 บาท อ่ะไม่จ่ายอีก วายคู่มา วายคู่มาวายคู่วายคู่วายคู่ขอวายคู่เท่านั้นนะ อ๋อน่าจะมีแค่นี้แหละมั้งครับฟีเจอร์มันนะ เท่าที่เข้าใจนะน่าจะมีแค่นี้แหละ แต่ก็ดีนะถ้ามันมีวายคู่มาแต่ดีเลยนะทุกคน เพิ่ม bet ให้หน่อยแล้วกันนะ12มาลองเล่นดู เผื่อได้วายคู่นะ โอ้โห7 บาท ไหนวายคู่มาดิโอ้โหมาอันเดียวอ่ะโอ้คูณ5นะ โอเคอยู่78 บาท วายหายไปได้หมดครับ ตอนนี้ก็พากไป ง่วงไปนะทุกคน วายขึ้นมาอีกก็ไม่จ่ายอีกนะ <laughs> วายขึ้นมาอีกก็ไม่จ่ายอีกครับผม วายคู่มาเลยดิ วายคู่มาน้องพี่ ไอ้นี้วายคู่มา ลงมา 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 โอ้โหสุดยอดไปเลยนะไม่จ่ายเลยครับผม แรกๆก็จ่ายดีฮะหลังๆก็แดกเอาแล้วครับผม <laughs> เฮ้ยหรือหมาจิ้งจอกแพงสุดวะหมาจิ้งจอกก็ดูแพงนะ <laughs> ไม่รู้ฮะยังไม่เห็นมันจ่ายเลยนะ หมาจิ้งจอกเห็นไหมมันมีจิ้งจอกอยู่เนี่ยอยู่ขวามือบนเนี่ยนั่นแหละ อาจจะเป็นตัวที่แพงที่สุดก็ได้นะ เพราะยังไม่เห็นมันจ่ายเลยทุกคน <laughs> มาแล้วว่ะ12 บาท3ตัว12 บาทเหรอ ถูกอยู่มั้งไม่รู้ถูกหรือแพงนะทุกคน จ่ายหน่อยเถอะ คูณ2เข้าไป4บาท นิ่งเลยฮะนิ่งเลยครับผม เหลือ700สุดท้ายนะ เอามาเลยสักโอ้ยวายคู่มาแล้วครับผมวายคู่มาแล้วมีตัวแพงด้วยขอคูณหนักๆนะผม5คูณ5ได้ไหม ขอ5คูณ5โอ้โหโอ้โห2คูณ1จีคี <laughs> เศร้าเลยนะ2คูณ1แบบเนี้ย ดูดิมีแต่ตัวแพงๆจ่ายอย่างเงี้ย โอ้โหเซ็งจัดเลยทุกคนอย่างงี้ ดูดิ มีแต่ตัวแพงๆจ่ายอะดูดิ ดูดิ จ่ายหลายลายด้วยดูดิ โอ้โห เขาเซ็งเลยเราดูก่อนดูตัวไหนแพงสุดนะ ตัวนี้ปะ น่าตัวนี้นะ หรือตัวนี้วะ อ๋อตัวนกแพงสุดนะตัวหมายจิ้งจอกลองมา โอ้ขนาดได้วายคู่นะแม่งคูณ2ให้กูทุเรศจัดเลยทุกคน โอ้จิ้งจอกจ่ายไปไม่มีตัวคูณด้วย กระจอกชิบหายคูณ5ครับโอ้โห นกอะไรอะ นกฮูกจ่าย <laughs> อันนั้นไม่รู้เป็นนกอะไรนะปากเหลืองๆใหญ่ๆหน่อย ขอไว้คู่อีกรอบนึง ขอวายคู่อีกรอบนึง อีกรอบหนึ่งก็พอแล้วนี่ไงมาแล้วครับผมตัววายอยู่ตรงกลางอีกหนึ่งตัวด้วย ขอ5คูณ5เถอะขอร้องพี่5คูณ5 5คูณ5โอ้โห โอ้ยไม่ได้เลยผม กระจอกจัดเลยแต่วายแพงสุดเลยเนี่ยทุกคน120นะ สุดจัดเลย แค่นี้แล้วกันนะ ก็มารีวิวให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงมันจ่ายยังไงนะผมมันจ่ายดีแต่มันจ่ายเท่าทุน <laughs> เห็นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ